สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปล่อยปลาให้ลุงนะครับ ในบ่อนี่ก็จะมีอาหารธรรมชาติเนาะ มีผำ ไข่ผำ วันนี้เราจะมาปล่อยปลานิล 200 ตัวนะครับ วันนี้ขออนุญาตใจ๊เสียงซาวด์แทร็กภาษายอง จากตี้เฮาเอาพันธุ์ป๋ามาแล้วก็เฮาก็จะมาปรับสภาพ ปรับอุณหภูมิน้ำก่อนนะครับ ปรับอุณหภูมิน้ำด้วยการแจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ 5 นาที 10 นาที เฮาก็ค่อยปล่อยกั๋นนะครับ ได้เวลาเตรียมพื้นที่ปล่อยละ ต่อไปเดี๋ยวผสมน้ำ ปรับอุณหภูมิเสร็จแล้วก็ผสมน้ำ ผสมน้ำ ปรับสภาพน้ำ แล้วก็ปล่อยนะครับ
กด
อันนี้มือบังเนี่ย มือบังกล้องอะ ทำเนี่ย นี่มาให้กดให้ ตัดต่อเลยนะ
นี่
หันมา ปรับแสงแจ้งๆ แล้ว
มันยังหันตั้งไหน อย่าหันตั๋วเก่า
หันตั๋วเก่า ฮะ ตัวนั้นตั๋วขอไกลๆ มา เอาลอง มาเลย กำเฮะ นี่ ถ่ายแล้ว นี่ มา ต่อไปผสมน้ำ ปล่อยปลาที่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็ไป ปะเหลือปะเถือเอา มีปะตกน้ำให้หมอลำก็ ใจ้ปอขยูแล้วนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
ผมว่าไม้เต้าก็มันปอขยูแล้วนะ ตี้มันจ๊าดมันชะหมด วันนั้นก็ตกนะ
ฮะ
วันนั้นก็ตกนะ
ไป
ว่าอาบน้ำออกมาเลย มาซักนี่ก็ได้
ออกไป ลอยไป เนาะ กินพร้อมกัน งบๆ มา
เตี้ยวใหญ่ก็มีนะ รอรัก
แหม 3 เดือน มาดูกันเลย อาหารเพียบ ทำตามที่เราชอบ ไว้ดูเล่น ได้กินด้วย อร่อยดี ทำไป คิดแล้วก็ทำ ไม่ใช่คิดบ่ดาย คิดบ่ดายไม่ได้กิน คิดดีไม่สู้กับลงมือทำ จบข่าว